สวัสดีครับ ตามใจพีมช๊อบ ตามใจพีมครับผม วันนี้ตามใจพีมก็มาส่งของให้แม่เนาะ รอบนี้ก็จะเป็นของโลตัสนะครับ ก็ลูกค้าปลายทางนะครับที่รอซื้อตามห้างเนาะก็สามารถสั่งซื้อได้ไปซื้อได้นะครับผมตามห้างท๊อปซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับผมบิ๊กซีนะครับผมโลตัสแล้วก็ เซ็นทรัลนะครับผมเดอะมอลล์อะไรก็มีนะครับผมถ้าเป็นทางออนไลน์ก็มีทั้ง Shopee Lazada Facebook Fanpage นะครับผมตามชื่อตามโลโก้เลยนะครับผม ตามโลโก้สำเภาทองนี่เลยนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดตาม TikTok ก็คือของผมเองก็คือตามใจพีมช๊อบเนาะ ก็สามารถเข้าไปสั่งได้เดี๋ยวผมจะรับออเดอร์แล้วก็จะจัดส่งให้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผม โอเค วันนี้มาช่วยแม่ส่งของนะครับผม เป็นเด็กส่งของนะครับผม ฝาก สินค้าทุกคนไว้ด้วยฝากสินค้าด้วยนะครับผม หอมเข้ม โดนใจจากครัวใต้สู่ครัวคุณฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เครื่องแกงสำเภาทองขอบคุณครับ